Some people want it all เป็นไงเราเป็นนักร้อง
ผมอยากเป็นหมอครับ
เราเป็นนักร้องไง
อยากเป็นหมอครับ
เราเป็นนักร้อง
อยากเป็นหมอครับ
อยากเป็นพยาบาลไม่ได้อยากเป็นครูอยากเป็นคุณหนูอยากเป็นเมียอาย
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอา
อยากเป็นหมอครับ
อันนี้ถ้านายฟังเราร้องเพลงเดี๋ยวเราให้เงิน
โอเคงั้นผมฟังครับเอาเลยครับ
ช้า
โคตรพอเลย
ยังไม่ทันร้องเลย นี่เป็นไงเป็นซิล
โอ้ my god my sing a song by the best song
นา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 
ก็ไม่มีวี่แวว
พี่ผู้ชายจะร้องทำไมอ่ะพี่พี่ผู้ชายจะร้องทำไมอ่ะพี่
พี่ผู้ชายจะร้องทำไมอ่ะพี่
ถ้าหากความผิดที่
พี่ผู้ชายร้องอันนี้ผู้หญิงร้องอะไรเนี่ย
แต่จะให้ดีกว่านี้ก็คงไม่ไหวจริงๆ
ผมจะบอกพี่ว่า
ครับ
ผมอยากเป็นหมอครับพี่ฟังผมนะนี่คือฝันผมนี่คือ ผมจะบอกว่าที่ผมอยากให้พี่สนับสนุน
อ๋อฉันไม่มีตังค์เลย
ฟังก่อนสิครับฟังก่อน
โอเคโอเค
คือถ้าผมได้เป็นผอเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยผมขอเวลาแค่
ไม่นาน
1 เดือน 2 เดือนผมเป็นผอหมอแน่นอน
ฉันขอโทษด้วย
ถ้าผมได้เป็นหมอผมจะแบ่งพี่ในเงินเดือนผม 30% ถ้าพี่สนับสนุนให้ผมเป็นหมอ
นายไม่อ่ะฉันให้นายก็ได้ไม่เป็นเลย
โอ้ยโอ้ยขอบมากครับพี่เป็นคนที่ไหนเฮ้ยผมขอหมีนั้นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หมีนี้ฉันห่วง
ถ้าแบบว่าใจแรกใจแบบเชื้อฉันใจกันสัญญาใจกันเลยถ้าวันไหนผมเป็นหมอเนี่ยผมจะไม่ลืมพี่จริงๆสัญญาใจเนี่ยผมขอใส่หมีได้ไหม
ไม่ได้สัญญาคือหมีนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญกับตัวเราอ่ะคือของแฟชั่นทั้งหมดในตัวเรามันสำคัญหมดเลยนายจะเอาตังค์ไปทำอะไรก็เรื่องของนายเถอะนะถือว่าเราได้ช่วยนายแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วพี่ถามผมแล้วขอบคุณมากครับพี่
ไม่เป็นไรขอให้นายโชคดีกับงานนะว่าแต่นายชื่ออะไรนะ
ผมชื่อนายโตครับ
โอเคโต
ใช่ครับโบกมาต่อครับ
นานิโนนานิโนนะ
นานิโนนิโนนะ
นานิโนนานิโนนะ
นานิโนนานิโนนะ
เออใช่
โอ้
ทำไมนายไม่แต่งตัวดีๆอ่ะ
ผมเพิ่งเข้าเมืองมาครับพี่เพิ่งเมื่อวานได้เมื่อวาน
แล้วทำไมนายไม่ลบ makeup ที่หน้านายก่อน
ไม่ใช่ makeup ครับเป็นลูกครึ่งครับ
ครึ่งอะไรอ่ะ
พ่อเป็นฝรั่งครับ
แม่เป็นนิโก้เหรอ
ไม่ใช่ครับแม่เป็นน้ำปลาหวาน
อ๋อเราชอบกินพอดีเลย
ชอบกินน้ำปลาหวานแล้ว
ใช่ชอบกินชอบไม่ชอบกินข้าว
ชอบกินคนเข็นชอบกินคนเข็น
ไพเรนชอบกินกล้วยเพราะว่าเห็นว่ากล้วยจากประเทศไทยอาจจะไปสืบสานที่ประเทศต่างชาติได้
มะม่วง
ซึ่งตอนนี้ก็คือไพเรนแนะนำกล้วยประโยชน์มากมายเลย
เพราะผมเป็นหมอ
ใช่ประมาณนั้นเลย
พอหมอเป้งแต่ผมเป็นผอแล้วผมจะมีตังค์ทั้งหมด300,000เพื่อมาเลี้ยงครอบครัว
นายเคยทำอะไรก็เรื่องของนายเธอ100,000อะ
เอาไปขอพี่ได้ไหมแสนนี้
ไม่ได้นายต้องตีกับมิสเตอร์บัตเตอร์ไฟ
พี่จะยิ้มมุมปากทำไมครับคือใครครับมิสเตอร์บัตเตอร์ไฟ
ไม่รู้นายจะหาคำตอบเอง
เขาก็แฟนคุณเหรอแฟนคุณเหรอ
ไม่ใช่แฟนเขาคือคนที่คอย support เรา
ไปครับเจอกันครับคุณนานิโน่
ฉันไปด้วยไปเลยฉันไปฟาร์มด้วย
ดีๆคุณจะฟาร์มอ่ะ
ใช่ฉันอยากฟาร์มบ้าง
แต่ว่าคุณต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายนะ
โอเค
สวัสดีพี่
คุณไปเปลี่ยนทรงผมก่อนได้ไหมแล้วถ้าคุณจะไปด้วยเนี่ยคุณเปลี่ยนทรงผมเป็นผู้ชายแล้วคุณเป็นผู้ชายอย่างพาเขาไปเปลี่ยนทรงผมเลยให้เขาเป็นผู้ชาย
ได้
ให้เขาไปแต่งตัวเป็นผู้ชายก่อนไปกับเราเดี๋ยวเองชื่อนายนิโนไม่ได้นะเดี๋ยวเองชื่อนายนิพนธ์ผมชื่อนายนิพนธ์
นายนิพนธ์
สวัสดีครับพี่ผมชื่อนายนิพนธ์ครับ
ใช่ตบอกด้วย ผมนายนิพนธ์ครับเนี่ยพอ
พี่จุกไปฟาร์มไหนนะยังไม่เนี่ยไปตีลิง
เบลไอ้ไหนเลยเบล
ว่าแต่ทำไมผมต้องชื่อนายนิพนธ์ด้วยวะพี่
โอเคนายนิพนธ์
ผมต้องเป็นชุดไหมเนี่ย
ใช่เป็นชุดเป็นผู้ชาย
โอเคพี่โอเค
เร็วด่วนเลยนะขอด่วนเลย
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนทรงผมก่อนเพื่อนไป
ได้เลยนิพนธ์
นี่นะฉันต้องเปลี่ยนผมจริงใช่ไหม
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อนโอเคได้เลย
มันบอกความเป็นชายนะ
โอเคได้ เรียบร้อยแล้ว
เจียเอ้ยภาพ ลักษณ์ของ
เฮ้ยมีแหวนด้วยเหรอขอแหวนบ้างดิขอแหวนไป
อ๋อไม่ได้เพื่อนมันคือของมิสเตอร์เบเตอร์ไฟ
งกจังวะขมักแม่งดีมากงกขนาดเนี้ย
กูให้มึงไปตั้ง100,000แล้วนะอย่าพูดมาก
100,000มันเอา มองคุณทวงมองคุณนี่เพื่อนเขาไม่ทวงบุญคุณกันนะ
โอเคเพื่อนขอโทษ โอเคขอโทษ
แล้วเพื่อนเขาไปงกกันนะ
เออกูขอโทษอย่าเพื่อนนี่กูไม่เนี่ยเออมึงก็มาจูบกูไม่ได้มึงจูบกูไม่ได้มึงจูบกูไม่ได้มึงขับรถไปดิขับรถไปดิมึงขับรถไปดิต้องพูดมากกูจะ
ปล่อยลงเนี่ย ลงไปลงไป
ขอโทษครับ
นิพนธ์กับนายซวยกวยกระบัง
นิพนธ์กับนายซวยกวยกระบังอะไรคือนายซวยกวยกระบังวะเพื่อนกวยกระบัง
ต้องโดนเตะอกทั้ง3 ที
อ๋อได้อยากโดนพอดีเลย
แล้วก็ห้ามร้องโอย
ฮัลโหล
ได้ยินแต่ก็อึบ
ฮัลโหลยังเกาะได้ยินบออยู่หน้าคุกแล้วเด้อในเดเบลในเดเบล
เป็นผู้ชายไม่เจ็บนะ
โทษที
ไม่เจ็บนะเป็นผู้ชาย
ไหวเพื่อนไหว
เฮ้ยไอ้นิพนธ์มึงมีเกรดป่ะมึงมีเกรด
อะไรนะเพื่อนมีเกรดเกรดคืออะไรวะไม่เคยทำอ่ะ
เกรดซีอ่ะ
ไม่มีทำไม่เป็นผมไม่เคยทำเลยสักเกรดนึงไม่เคย
ใครวะมองใครมาเนี่ย
ใครอ่ะพี่จุก
เพื่อนสมัยเรียนกู
สวัสดีครับ
เอาดี
เพื่อน
อ๋อที่พี่จุกเคยเล่าไหมว่า
ชื่อนิพนธ์กระบัง
อันนี้ผมไม่
เราไม่เคยทำเลย
เพื่อนบอกด้วยเนี่ยบอกแจ็คก็เนี่ย
กระเป๋าผม832ครับ832ครับพี่
ใครเนี่ย
ผมชื่อนิพนธ์กระบังครับ
ไอ้คนในนี่คนสนับสนุน
ใหญ่คนโต
832ครับพี่832ครับพี่
ตบโอ้ยเฮียกระตัวมึงเต็มอ่ะ832คุยเลยล่ะไอ้สัส
มึงเคยดูช่อง7ไหมมึงปลอมตัวเหมือนช่อง7
มึงก็มุดนานแล้วไม่พูดล่ะ
มึงต้องไปใส่หนวดอ่ะ
กูพูดอยู่
โอเคเดี๋ยวค่อยใส่เพื่อน
เคยช่อง7ป่ะเออ
ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยใส่
1 2 1 2
เรายืนดูก็ได้เพื่อนไม่เป็นไรหรอก
ในตัว
มันกินแรงมันกินแรง
ไม่กินไม่กินยืนดูได้เหมือนกันเลย
มึงเป็นเพื่อนกูไหม
เป็น
ไอ้สัตว์เพื่อนกูเขาไม่ขี้
โอเค
เกียจ
ตัวตอนนี้มี10 ใบ
วิ่งเข้ามาได้
832นะครับ
นับตีนกูเนี่ยสัตว์
โอ้832ครับครับพี่
กูบอก685กูบอกแล้วมึงใส่หนวดไอ้ควายเขาไม่เชื่อ
อ๋อ832ครับพี่832ครับ
เออมึงจะย้ำเฮียอะไรขนาดนั้น
ไม่เอาคนมาขับให้กูคนนึงนี่กูไม่ว่าง
ไอ้นี่มึงขับไอ้เฮียข้างหลังไอ้สัตว์
ไอ้นี่คนไปกูไปไอ้ใหญ่
นั่งทำเฮียอะไรล่ะ
อ๋อนั่งดูชมวิวครับพี่
เฮีย
อันนี้ต้องไปไหนวะเพื่อนเพื่อน
ตามมาร์คตามมาร์ค
เอออุ๊บ กระแทกโคตรแรงเลยอุ๊บ อันนี้เราขนอะไรวะเพื่อนเกรดซีคืออะไรวะ
ของดี
จริงเหรอเราต้องขโมย ชนแม่งเลยปะ นี่ไง เพื่อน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 ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนเพื่อนสลบอะทำไงอะ เพื่อนเขาสลบอะเพื่อน
จอดเลยครับจอดเลยครับจอดเลยครับ
ครับว่าไง
เป็นไรไหมครับ
มีเรื่องต้องคุยกันหน่อยนะครับเนี่ยผมเจ็บดังเอะเลยครับเมื่อกี้ที่ร้องกันเอะแบบเอะเอะเลยอ่ะ
ใช่เหรอครับ
เจ็บเลยอ่ะเมื่อกี้ รถพังไหมครับอันนี้
รถหนุ่มไม่พังเลยครับลองดูลองดูลองดู
พังครับ
ครับรถหนุ่มไม่พังเลย
ลองใส่เกียร์ยับลองใส่เกียร์หนึ่ง
พังครับเนี่ยมันจะตายห่าอยู่แล้วครับรถอ่ะ
โอ้โห
ชนทำไมครับชนทำไมครับชนทำไม
พี่เพื่อนเราตายเพื่อนเราสลบ
เนี่ย
นึกว่าจะโดนชน
สวัสดีครับคุณหมอศพอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ครับนี่ครับคุณหมอตรงนี้ครับเฮ้ยเด้งศพสิเฮ้ยเด้งศพเห็นไหมครับคุณหมอชุบเลยครับ
นี่ครับคนนี้เขาเป็นคนชนครับเนี่ยคนเนี้ย
เขาชนครับพี่เมื่อกี้เขาชนอ่ะ
โอ้โหหนุ่มไม่ได้
นี่ผมไม่รู้จักเขาด้วยนะเนี่ยเขาก็มาเป็นพยานให้ด้วย
จริงๆครับผม
เอายังไงครับ
คือเขาผู้หญิงคนนี้เขาชนรถนะครับชนแม่งเลยปะชนแม่งเลยปะชนแม่งเลยปะ ใช่ครับแล้วทีนี้ผู้ชายเขาก็สลบเลยครับพี่เพื่อนผมสลบ
ใช่ครับ
อย่างนี้มีค่าคำขวัญไหมครับ
คุณมีค่าคำขวัญไหมครับ
เอ้าพี่สมหยอยพี่เป็นไรไหมพี่
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับก็คือ รถเขาเนี่ยครับรถเขาเนี่ยรถเขามีควันดำครับรถคันนี้มีควันดำครับแล้วทีเนี้ยผมก็เลยเบี่ยงมาเพื่อนผมแล้วทีเนี้ยควันมันเข้าตาเพื่อนผมทำให้เพื่อนผมเนี่ยมองไม่เห็นทางสักพักครับเขาเลยแบบตัดหน้าผมเพื่อนผมทำให้เพื่อนผมเสียหลักแล้วก็เป็นสภาพนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ เพื่อนผมก็เลยเบี่ยงเข้าทางแล้วเขาก็ชนเข้าหลังกับเข้าประตูครับ
ใช่ครับ
ได้ยินแค่เสียงเพื่อนผมเตือนเขาอะครับแล้วผมก็วูบเลยครับ
ชนแม่งเลยปะ
ไม่ครับคุณตำรวจฟังหนูก่อนเดี๋ยวคุณตำรวจแบบเหมือนกับคุณตำรวจฟังฝ่ายเดียวอยู่อะตอนนี้
ครับนี่ฟังทั้งสองฝ่ายครับ
โอเคครับคุณตำรวจคือหนูขับรถมากับ250โลคู่ใจใช่ไหมแล้วก็ขับมาด้วยทางตรงนะครับแล้วก็อยู่ดีๆก็มี120โลคันหนึ่งอะเขาบอกเขามองหนูเป็นพี่ชายเขาตะโกนบอกว่าเออพี่ชายครับพี่ชายเขาตะโกนแบบนี้ก่อน อันหนูก็แบบ เฮ้ยหนูไม่ใช่ผู้ชายแล้วหนูก็แบบเออชะลอแล้วนึกว่าเขาเมาไงตอนแรกอะ
เขาโกหกครับ
ไม่ครับคือตอนแรกหนูนึกว่าเขาเมาอะหนูก็เลยแบบเออชะลอ
ไม่จริงครับจริงๆตามกฎจราจรนี่คือคุณต้องขับไปนะครับถ้าคุณชะลอคันหลังก็จะตามมาชนนะครับอันนี้คือกฎจราจรครับ
โอ้โห
ถ้าคุณจะเบรกคุณต้องไปข้างทางก่อนนะครับ
ไม่ครับคุณตำรวจตอนแรกหนูนึกว่าคนเมาอะตอนแรกเขาแบบเขาตะโกนบอกพี่ชายพี่ชายอะ
เป่าได้ครับ
โอ้
ลืมเลยครับ
อันนี้เขาหมิ่นประมาทผมนะเขาหมิ่นประมาทว่าผมเป็นคนเมาเหล้านะครับอันนี้หนึ่งคดีแล้วอันนี้หนึ่งคดีแล้ว
ใช่ว่าคุณจุกครับใช้ยาสีฟันอะไรครับเนี่ย
ผมใช้ดอกบัวคู่ครับ
ดอกบัวคู่หรือดอกบัว
อ้าวหมิ่นประมาทสองกระทง
อันนี้หมิ่นนะครับ
อันนี้เขาหมิ่นประมาทประชาชนนะครับเนี่ย
เป็นคนเมาเป็นคนเมา
อย่างนี้ต้องขึ้นศาลครับอย่างนี้ต้องขึ้นศาลครับ
ไม่เมา
เขาไม่ได้ขับครับถึงเขาเมาก็ไม่ได้ขับครับ
ใช่ครับผมไม่ได้ขับ
ไม่ครับตะกี้ไม่ตะกี้รถหนูไม่ได้จอดแบบนั้นด้วยซ้ำรถหนูจอดอยู่ตรงนี้
เราไม่ยอมเราไม่ยอมเราไม่ยอม
นี่ รอยรถยังอยู่
เนี่ยผมก็ทำได้ดิ
เห็นไหมเออจริงเนี่ยเขาสามารถสร้างสถานการณ์หลอกได้
ได้ครับเนี่ย
จริงครับ
เนี่ยผมทำได้นี่
เขาทำลายหลักฐานคุณโอ้โหคุณตำรวจไม่ทำอะไรเลย
ไม่ครับไม่นี่คือการสร้างสถานการณ์สมมุติให้ดูครับว่ามันสามารถสร้างได้
ว่ายาง19กับยาง17มันต่างกันนะเขายาง17ครับผมยาง19ยางใหญ่กว่านะครับดูได้เลย
ที่พวกผมเสียไปนี่ทำรายได้เป็นแสนนะ
จริง
จะไปซักบล็อกกงบล็อกเกิลผมแล้วเนี่ยจะไปเรียนลูกเสือแล้วพวกเนี้ย
A few moments later.
เข้าไหมครับ เข้าไหม
โอเคครับผมขอบคุณครับจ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 บแค่นั้นแหละ
จบจบครับคุณตำรวจ
จบไปครับแยกย้ายครับ
ครับ
เดินทางสวัสดิภาพครับผม